สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูเอทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับครูเอในวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 นะคะสำหรับวันนี้เรามาเจอกันในวิชาที่ 1 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในวิชาหน้าที่พลเมืองนั่นเองนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูเอจะมาสอนในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ใหญ่ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนเนื้อหาในคลิปวิดีโอต่อไปนี้กันเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะเด็กๆ
ใครหนอรักเราเท่าชีวิต ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายไม่คิดทำลาย ใครหนอ ใครหนอ เห็นเราเศร้าสวงใน ใครหนอเอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใครหนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพสุธา นภาอากาศ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ
การแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพให้เด็กๆดูนะคะ ภาพนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพที่แสดงถึงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ความเป็นครอบครัวนั่นเองค่ะ มีสมาชิกในบ้าน พ่อแม่ ปู่ย่า แล้วก็เด็กๆค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าความกตัญญูกตเวทีคืออะไร ก็คือการที่เรารู้คุณและการตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณต่อเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีแสดงความกตัญญูมีอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ 1. เป็นเด็กดีเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าญาติผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ วิธีที่2นะคะก็คือการตั้งใจเรียนนั่นเองค่ะ การที่เด็กๆมีหน้าที่ตั้งใจเรียนและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นั่นก็คือการแสดงความกตัญญูอีกอย่างหนึ่งนะคะ วิธีต่อไปนะคะก็คือการที่ช่วยทำงานบ้านนั่นเองค่ะ การช่วยทำงานบ้านสิ่งที่เด็กๆสามารถทำได้นั้นก็คือช่วยคุณพ่อคุณแม่ตากผ้ารดน้ำต้นไม้ ดูดฝุ่นล้างจานทำง่ายๆได้เลยนะคะ วิธีต่อไปนะคะก็คือดูแลเมื่อท่านเจ็บป่วยหรือแก่ชรานั่นเองค่ะ หน้าที่ของเด็กๆนะคะ ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย เมื่อท่านแก่ชราลงหรือว่าเมื่อท่านเจ็บป่วยนะคะ วิธีต่อไปนะคะก็คือให้ความเคารพนั่นเองค่ะ การให้ความเคารพก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนกราบไหว้ ให้ความเคารพแก่คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า หรือญาติผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาดูวิดีโอเกี่ยวกับความกตัญญู10ประการนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
เด็กดี10ประการ ตอนความกตัญญู
วันหยุดไปไหนกัน
ไม่ไปหรอก พรุ่งนี้เราจะทำงานช่วยแม่ที่บ้าน
อ้าวเผื่อเปลี่ยนใจพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปหานะ
แม่ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อืม พอดีเลย
ฮือหัวเข่งเคียวมะเร็งเข่งเคียว
เฮ้ย เราไปเล่นกันดีกว่าไป
ไม่ไปหรอก เราจะทำงานช่วยแม่ งานที่แม่ให้เราทำยังทำไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไรหรอกลูก งานที่เหลือเดี๋ยวแม่ทำเอง เล่นกับเพื่อนให้สนุก ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะลูก
เห็นยังแม่นายอนุญาตให้ไปเล่นกัน
ทำไมแม่เราต้องเหนื่อยคนเดียว ไม่ไปดีกว่ามั้งอี ไม่ไปดีกว่า
อ้าว ไม่ไปเหรอ ตามใจนะ ทำไมนิมนต์ไม่มาเล่นด้วยกันนะ ทั้งที่งานก็ไม่ใช่งานของเด็ก เสียใจ
อ้าวเดียว ไปไหนมา ทำไมได้มาเดินคนเดียว
สวัสดีครับ ผมไปบ้านนิมนต์มา แต่นิมนต์ไม่ยอมมาเล่นกับผม บอกว่าจะทำงานช่วยแม่ครับ
รู้ไหมว่าเราเป็นเด็ก เราจะต้องรู้จักทำงานช่วยแม่ แบ่งเบาภาระงานของท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับ
แล้วถ้าผมช่วยแม่ทำงาน แล้วผมจะได้อะไรครับ
แม่เลี้ยงเรามา เราก็ต้องมีความกตัญญูต่อท่านสิครับ
งั้นผมกลับไปช่วยแม่ทำงานที่บ้านนะครับ แม่ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ผมอยากทำงานช่วยแม่ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำงานช่วยแม่ทุกวันนะครับ วันนี้แม่เหนื่อย เดี๋ยวผมจะนวดให้แม่นะครับ
ใครกันนะ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเดี่ยวของเรา มีความกตัญญูอย่างนี้นะ
เป็นไงบ้างเดียว นายได้ทำงานช่วยแม่บ้างยัง
ขอบใจนายมากนะที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรา ต่อไปเราจะทำงานช่วยแม่ทุกวันเลย
ต่อไปนายก็ทำงานช่วยแม่ ว่างๆเราค่อยมาเล่นด้วยกันเนอะ
ต่อไปเราจะทำงานช่วยแม่ แบ่งเบาภาระของท่าน เพื่อแสดงความกตัญญูที่เด็กๆอย่างเราควรทำ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนจบกันไปแล้วนะคะในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีสำหรับวันนี้นะคะครูเอมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันนะคะเด็กๆให้เด็กๆเขียนวันที่เขียนวิชาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะในวิชาหน้าที่พลเมือง ครูเอให้นักเรียนวาดภาพที่แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่นะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพ การแสดงความเคารพต่อบุพการีหรือว่าพ่อแม่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคิด รูปภาพอย่างอื่นได้ที่เกี่ยวกับ การแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ เด็กๆก็สามารถวาดรูปมาได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องวาดภาพตามคุณครูนะคะ เด็กๆ พอเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีให้สวยงามและขีดเส้นใต้ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วส่งมาที่ไลน์กลุ่มในอัลบั้มของตนเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนจบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า หรือว่าในคลิปต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับในคลิปต่อไปนะคะครูเอจะมาสอนเรื่อง มารยาทและก็การแสดงความเคารพนั่นเองนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูเอจะต้องไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ